Another day has gone. I'm still all alone. How could this be?
กิจการนักศึกษาสู่อนาคต ด้วยเหตุนี้คณะกรรมการฝ่ายกิจการนักศึกษาจึงได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษา มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้อง แปด แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง อาคารคุณหญิงพัฒนาตึกแปด วันที่ แปด ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิจกรรมค่ายศิลปะบำเพ็ญณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสาริกา และน้ำตกวังตะไคร้ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งอาจารย์ศิษย์เก่าและผู้นำนักศึกษาทุกชั้นปีจำนวน หกสิบสอง คนค่ะ ในลำดับต่อไปดิฉันได้ขอเรียนเชิญรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ดรพงษ์พัฒน์ อนุมัติราชกิจ ได้ให้เป็นเกียรติเป็นประธานเปิดโครงการ และบรรยายพิเศษถึงแนวทางการพัฒนากิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
เนาะ มาแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ว่าอยากจะทำอะไร กับเรื่องของผู้นำกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ภูมิทัศน์ด้านในของผู้ที่จะเป็นผู้นำนักศึกษา หลายคนอาจจะงงเอ๊ะคำว่าภูมิทัศน์ด้านในมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆดูสไลด์กันไป ในห้องนี้มีใครนับถึงยี่สิบได้ไหมครับ ได้ไหมครับ อ่าลองนับสิครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ขออนุญาตเพิ่มกติกานิด นับจากซ้ายไปขวา เราได้พลังบางอย่างมานะ ที่จะจูงใจให้คนที่อยู่ข้างหลังเราเดินตาม ตกลงเราใช่ผู้นำ หรือผู้สั่งการ แต่อาจจะมีการผลัดเปลี่ยนผู้นำ ในการเปลี่ยนในการนำก็เหมือนพวกเราครับ เรื่องเรื่องหนึ่งเรามีทักษะมีความรู้ความสามารถ ได้รับการยอมรับเราก็สามารถเป็นผู้นำแต่ถ้าบางเรื่อง ถ้าเพื่อนเรามีความรู้ความสามารถมีศักยภาพมีทักษะดีกว่าเราเราก็ต้องพร้อมที่จะเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเป้าหมายของคำว่านับยี่สิบ มันไม่เหลือสิบหรอกครับ มันจะไปยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วก็